2. กรอบแนวคิด 2. กรอบแนวคิด การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศจะส่งผลกระทบต่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ไม่ว่าจะเป็นการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินจากภัยธรรมชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอุทกภัย ภัยแล้ง และวาตภัย ที่มีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น การสูญเสียและการลดลงของผลผลิตทางการเกษตร ที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อรายได้ของเกษตรกรและความมั่นคงทางอาหาร การเกิดผลกระทบต่อแหล่งท่องเที่ยวและรายได้จากการท่องเที่ยวตามฤดูกาล การแพร่ระบาดของโรคที่มีสัตว์เป็นพาหะ เช่น มาลาเรียและไข้เลือดออก และปัญหาทางด้านสุขภาพจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เช่น การเกิดคลื่นความร้อน การเปลี่ยนแปลงด้านทรัพยากรธรรมชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพืชและสัตว์ และผลกระทบต่อความหลากหลายทางชีวภาพ ตลอดจนการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ การตั้งถิ่นฐานทั้งที่เป็นเมืองและชนบท และผลกระทบต่อความมั่นคงของมนุษย์ จากปัญหาด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และภัยพิบัติที่มีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น การดำเนินงานด้านการปรับตัวต่อผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ จึงเป็นการลดมูลค่าความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สิน จากสาเหตุต่างๆ ดังกล่าวข้างต้น ในขณะเดียวกัน การดำเนินการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และการส่งเสริมการเติบโตที่ปล่อยคาร์บอนต่ำ นอกจากจะก่อให้เกิดผลต่อการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ที่เป็นสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแล้ว ยังจะก่อให้เกิดผลอื่นๆตามมาไม่ว่าจะเป็นการลดค่าใช้จ่ายและการสร้างรายได้ ทั้งจากการผลิตพลังงานไฟฟ้าจากแหล่งพลังงานทดแทน ได้แก่ แสงอาทิตย์ ลม น้ำ ชีวมวล เป็นต้น การคมนาคมขนส่งที่ร่นระยะการเดินทาง และการลดการใช้พลังงานจากฟอสซิล การใช้พลังงานในอาคารอย่างมีประสิทธิภาพ การลดหรือการใช้พลังงานในภาคอุตสาหกรรมอย่างมีประสิทธิภาพ การจัดการของเสียทั้งโดยการลด การใช้ซ้ำ และการหมุนเวียน ตลอดจนการนำของเสียมาผลิตเป็นพลังงาน การลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในภาคการเกษตร การเพิ่มพื้นที่ป่าไม้ ทั้งเพื่อเป็นแหล่งดูดซับก๊าซเรือนกระจก การเสริมสร้างความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทรัพยากรน้ำ และความหลากหลายทางชีวภาพ การป้องกัน และการบรรเทาความรุนแรงจากภัยธรรมชาติต่างๆ ตลอดจนการจัดการเมือง ทั้งเพื่อผลต่อการลดการใช้พลังงานในอาคาร และการคมนาคมขนส่ง และการเพิ่มพื้นที่สีเขียว เพื่อเป็นแหล่งดูดซับก๊าซเรือนกระจกของเมือง เพื่อให้การปรับตัวต่อผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และการส่งเสริมการเติบโตที่ปล่อยคาร์บอนต่ำ สามารถดำเนินการได้โดยภาคส่วนที่เกี่ยวข้องต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้น การสร้างขีดความสามารถด้านการบริหารจัดการการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ทั้งในการพัฒนาข้อมูล งานวิจัย และเทคโนโลยี ด้านการพัฒนากลไกสนับสนุน การดำเนินงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การสร้างความตระหนักรู้ และการเสริมศักยภาพ ด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ตลอดจนการสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศ ทั้งจากประเทศที่มีความเจริญก้าวหน้า ในการดำเนินงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และประเทศเพื่อนบ้านที่มีประเด็นการดำเนินงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ที่คาบเกี่ยวเชื่อมโยงข้ามพรมแดน อย่างไรก็ตาม การบูรณาการแผนการปรับตัวต่อผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ที่มีต่อวิสัยทัศน์ การพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ ภาค อนุภาคหรือกลุ่มจังหวัด จังหวัด และท้องถิ่น จำเป็นต้องศึกษาวิเคราะห์เพื่อจัดลำดับความสำคัญ โดยการพิจารณาถึงความสำคัญ ซึ่งเป็นมิติของมูลค่าหรือคุณค่า และความเร่งด่วน ซึ่งเป็นมิติของเวลา โดยในแต่ละสาขาของการปรับตัวต่อผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ประกอบกับสาขาต่างๆ ของการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และส่งเสริมการเติบโตที่ปล่อยคาร์บอนต่ำ และการสร้างขีดความสามารถด้านการบริหารจัดการการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โดยอาศัยข้อมูลที่ได้จัดเก็บและประมวลผลไว้แล้ว หรือข้อมูลทุติยภูมิที่แสดงการเปรียบเทียบระหว่างประเทศ ภาค อนุภาค หรือกลุ่มจังหวัด จังหวัด และท้องถิ่นนั้นๆด้วย ทั้งนี้ สาขาที่มีความสำคัญมาก และมีความเร่งด่วนมาก จะถูกกำหนดให้เป็นประเด็นที่ต้องดำเนินการโดยทันที ส่วนสาขาที่มีความสำคัญมาก แต่มีความเร่งด่วนน้อย จะถูกกำหนดให้เป็นประเด็นที่ต้องดำเนินการในลำดับต่อไป สาขาที่มีความสำคัญน้อย แต่มีความเร่งด่วนมาก จะถูกกำหนดให้เป็นประเด็นที่ควรดำเนินการในท้ายที่สุด และสาขาที่มีความสำคัญน้อย และมีความเร่งด่วนน้อย จะถูกกำหนดให้เป็นประเด็นที่ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องดำเนินการ